สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ ตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดนะครับ เหลือเวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ เราก็มาสำรวจรายการก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นก่อนที่เราจะไป Scan หุ้นกันนะครับแต่เย็นนิดนึงนะครับ เราก็มาดูนะครับว่ามีการทิศทางเป็นสีเขียวนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับในตลาดทั่วโลกกันนะครับ โดยวันนี้นะครับก็ค่าเงินนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 33.91 นะครับ โดยมีการคาดการณ์ว่าจะอ่อนค่าไปถึง 34 บาทสำหรับค่าเงิน แล้วค่าอื่นๆก็มาดูกันที่ค่าทองนะครับ ทองตอนนี้ก็อยู่ 1,732.18 บาทครับ ก็บวกขึ้นไป 5.98 เป็น spot ครับ ก็ยังคงบวกขึ้นไปจะ 80 ดอลลาร์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 78.44 นะครับ วันนี้น้ำมันก็ขึ้นนะครับ ราคาบ้านเรานะครับ น้ำมันขึ้นราคา ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ เนื่องจากค่าน้ำมันขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ WTI Spot ก็อยู่ที่ 74.76 ก็เป็นทิศทาง Sideway Up ขึ้นไปนะครับสำหรับพลังงานครับปตท.อะไรพวกนี้นะครับ ก็มานะครับ ช่วงนี้เราก็ดูแนวโน้มของ set กันก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ปิดลบไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็ลบไปอยู่ที่ราคา 1,616.8 ครับ ถ้าเราดูแนวโน้มของ set เราก็จะเห็นว่ายังคงเป็นแนวโน้มแกว่งตัวไปด้านข้างนะครับ ถึง sideway down นะครับ ดูทางด้าน indicator ก็จะเห็นว่ามี indicator หักหัวลงหลายตัวนะครับ แต่ว่ายังคงอยู่ในระดับที่พอจะดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะครับสำหรับตัว set นะครับ set ก็ยังคงมีกรอบ sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูราคาก่อนเลยนะครับ เมื่อวานก็มีการร่วงลงไปก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาบวกนิดหน่อยนะครับบวกประมาณ 0.4 0.04 ประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับ set นะครับก็แนวโน้มเขายังคงมีเลยเส้น2รายวันมีparabolic รองรับอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีนักลงทุนต่างชาติเข้านะครับ แล้วก็ดู RSI ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 50 กว่า MACD ก็ยังอยู่เหนือสัญญาณนะครับ ก็หมายความว่ายังคง sideway ไปด้านข้างออกด้านบนนะครับ เพราะว่าอยู่กรอบด้านบนนะครับ คือกรอบสีฟ้านะครับ ฉะนั้นก็มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็น sideway ไปด้านข้างนะครับ ถึงด้านบนนะครับ เราก็จะมาดูการ Scan หุ้นของเรานะครับสำหรับวันนี้จะดูว่ามีแนวโน้มอย่างไร มาดูที่ Scan กันเลยนะครับว่าจะมีกี่ตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของการ Scan หุ้นที่มากมายไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอจำกัดเข้ามานะครับ เอาที่ใส่ค่าทางด้าน Analytics ครับ ก็มีการบวกขึ้นไป 1%แล้วกันครับ แล้วก็มี Technical นะครับ Technical ก็จะเอาแน่นอนว่าต้องเป็นแนวโน้ม Sideway Up ขึ้นไปนะครับ ก็มี MACD นะครับ มี Parabolic ขึ้นไปนะครับ มี Parabolic รองรับอยู่ด้านล่างทำให้เห็นว่าต้องมีการขึ้นไปของราคานะครับ ADX นะครับ แล้วก็มี DA บวก เดี๋ยว DA ลบนะครับ มี MACD นะครับ เป็น bullish แล้วก็มี RSI นะครับ ก็ ถือว่าเอาเป็นอย่างดีและกันเอาเป็นเกือบจะขึ้นสูงก็จะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็มี สัญญาณซื้อนะครับประมาณนี้นะครับเอา Sto ตัวนี้ด้วยละกันครับเพราะว่าเป็นมาตรฐานแล้วก็มี volume นะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับกด save ก่อนนะครับแล้วก็กด Run Screen ปรากฏว่าไม่มีนะครับเพราะว่ามีการตั้งค่าเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ขับกลับเข้าไปแก้ไขแล้วก็ลบบางตัวออกไปนะครับเอาตัว 1% ออกไป1 week กลับออกไปเอาตัวที่เป็น yellow ออกไปก็delete ออกไปแล้วก็กด save แล้วกด run ดูนะครับทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ได้ออกมานะครับตัวแรกก็เป็นตัว BLA นะครับก็จะเห็นว่าเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับสำหรับราคานะครับสำหรับ BLA นะครับก็ไปดูว่าเขาจะมีลักษณะของข่าวอย่างไรนะครับว่าสมควรที่จะขึ้นต่อไปหรือเปล่าก็ดูจากข่าวก่อนเลยนะครับข่าวนั้นก็ดูแนวโน้มว่ามีข่าวดีอะไรหรือเปล่านะครับเขาก็ยังบอกว่ามีแรงดีตัวนะครับรับตัวกสิกรไทยก็พูดไปในแนวของกราฟนะครับนี่ก็ดูแนวโน้มของไตรมาสที่ผ่านมานะครับงบการเงินนะครับก็ดูที่ F45 นะครับสอบผ่านแล้วนะครับของ BLA นะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหทำออกมาเป็นอย่างดีนะครับหมายความว่ามีกำไรอย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็ต้อง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องทำ new high นะครับสำหรับ BLA นะครับเราก็ไปดูนะครับว่ามีลักษณะการทำงานอย่างไรของราคานะครับก็จะเห็นว่า 3 เดือนที่ผ่านมานั้นก็บวกไป 4.42% นะครับและ 1 เดือนก็บวกไป 7.27 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 2.6 นะเราก็ต้องไปดูว่าสัญญาณการซื้อการขายนี่เราก็ต้องรอก่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังจะเปิดตลาดนะครับก็ข้ามไปดูที่ indicator กันก่อนเลยพยากรณ์ล่วงหน้านะครับว่าเป็นแนวโน้มอย่างไรก็ต้องดูที่ indicator นะครับโดยที่ indicator มี RSI ที่ 61 นะครับ MACD อยู่เหนือ Signal นะครับมี volume เข้าเมื่อวานนะครับแต่นักลงทุนต่างประเทศนั้นขายนะครับเป็นสีแดงนะครับเราก็ดูแนวโน้มของกรอบราคาก็เป็น sideway ลงด้านล่างนะครับกรอบสีแดงสีฟ้านะครับกรอบกดราคาลงไปนะครับประเด็นคือราคาเขาค่อยๆ rebound ขึ้นมานะครับมีเลยเส้น200วันมี parabolic รองรับอยู่ด้านล่างนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นแนวโน้มของมีแรงซื้อนะครับขึ้นมานะครับนั้นราคาก็น่าจะกลับไปที่ประมาณ 30.5 ได้ครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะเปิดขึ้นมาประมาณ ไม่เปิดกระโดดก็ต้องตรงพอดีพอดีก็คือประมาณ 30 บาทนะครับนั้นราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว BLA นะครับถ้าจะรับก็น่าจะรับได้นะครับเนื่องจากว่าราคายังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไป ตัวนี้ก็น่าจะพ้นกรอบสีน้ำเงินขึ้นไปได้นะครับเป็นแนวนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ BLA นะครับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว CK นะครับสำหรับ CK นั้นก็มีการพุ่งขึ้นไปนะครับดู indicator ต่างๆ ก็สวยงามนะครับเราก็ไปดูข่าวครับว่ามีข่าวดีอย่างไร ดูที่ข่าวก่อนนะครับ จะขึ้นไม่ขึ้นนี้ประเด็นคืออยู่ที่ข่าวมาก่อนนะครับว่ามีกลุ่มรับเหมา ดีครับเปิดประมูลไฟฟ้าสีสายสีม่วงนะครับ CK นะครับลุ้นคว้างานได้นะครับขนาดแค่ลุ้นนะครับก็ยังมีโอกาสที่ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับก็ดูในส่วนต่างๆ ราคาก็มีการตั้งราคาไว้หยวนต้าให้ไว้ที่ 27 บาทสำหรับเป้าหมายนะครับ ATBST ก็ประมาณ 22.50 นะครับราคาเป้าหมายต้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเปิดก็ประมาณ 20.40 นะครับคาโปรเจกต์ส่วน ceiling ก็อยู่ที่ 26.5 นะครับประเด็นก็คือว่าถ้าเราดูจาก indicator นะครับก็จะเห็นว่า indicator นะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหมีทุนต่างชาติเข้านะครับมี volume ของนักลงทุนต่างชาติเข้า แล้วก็ volume ชาวไทยก็เข้านะครับแล้วก็มี RSI ที่ 63 นะครับถือว่าสูงทีเดียว แล้วก็ MACD อยู่เหนือ Signal นะครับเราก็มีเส้น200วันอยู่ด้านล่าง มี parabolic รองรับราคา เปิดให้ราคาสูงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นราคาแนวสูงขึ้นไปนะครับ ก็ทำ new high นะครับตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดมีตัวทำ new high ก็จะเป็นการย่อลงเพื่อทำกำไรนะครับสำหรับหุ้นที่มีตัว new high ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเซ็ตสีแดงนะครับเซ็ตก็คือทำท่าเหนียวอาร์เหนียมอายยังเหนียมอายยังไม่กล้าขึ้นไปนะครับตามราคาภูมิภาค เพราะฉะนั้นก็อาจจะลงตามเซตได้นะครับ แต่ถ้าเซตเปิดกระโดดขึ้นไปสีเขียว ตัวนี้ก็มีโอกาสเปิดกระโดดขึ้นไปสีเขียวได้เช่นกันนะครับ ก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เนื่องจากว่า มีการรายได้ได้เยอะนะครับสำหรับตัว CK นะครับ ก็มีโอกาสที่จะทางด้านอาการประมูลรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็หลายโครงการ แล้วก็มาดูตัวถัดไปก็เป็น ILM นะครับ ILM ก็จะเห็นว่าบวกขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ ก็มีการหลังจากที่มีการย่อตัวเนื่องจากว่าทำ new high ขึ้นไปนะครับ มีการทำ new high ขึ้นไปนะครับ เห็นว่ามี new high แล้วก็มีการขายย่อตัว ปกติแท่งเทียนถ้าเป็นแท่งเทียนสีเขียวทึบอย่างนี้ราคาต้องพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ประเด็นก็คือว่าในเมื่อวานนี้เขาก็จะพุ่งขึ้นไปต่อเช่นกัน แล้วก็ปิดที่ราคาสูงนะครับ ก็เป็นราคา new high แต่ประเด็นคือถ้าไม่ถึงมีแท่งเทียนสีแดงนะครับ ปกติก็คือว่าแน่นอนว่าราคาต้องขึ้นต่อนะครับ แต่วันนี้ก็เมื่อวานก็เป็นแท่งเทียนสีแดงทึบอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะทั้งลงและขึ้นต่อได้เช่นกัน ก็ต้องอยู่ที่ราคาของเซ็ตนะครับว่าเซ็ตจะแดงหรือเซ็ตจะเขียวนะครับถ้าเซ็ตเขียวก็มีการพุ่งขึ้นต่อไปนะครับ แต่ถ้าเซ็ตแดงก็มีโอกาสที่จะลงต่ำลงมาได้เช่นกันนะครับ เราก็จะไปดูแนวโน้มของราคาจากข่าวของตัว ILM ครับก็ประกาศพันธกิจสร้างความยั่งยืนโลกสีเขียวนะครับ solar rooftop นะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อถ้าเป็นแนวนี้นะครับ มีการปักธงแฟรนไชส์อินโดนะครับผนึกแมปกรุ๊ปนะครับเปิด 2 สาขากลางจาการ์ตานะครับโอ้โหเล็งถึงไตรมาสที่ 4 เลยนะครับสำหรับ ILM แต่ว่าไตรมาสที่ 3 นั้นก็ รับนะครับ หดรับล็อกดาวน์นะครับแต่ออนไลน์ยังหนุนนะครับลุยเปิดสาขาแฟรนไชส์ในบรูไนและอินโดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเขาท่าทางจะบวกต่อนะครับเราก็มาดูที่ลักษณะนะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 19% นะครับแล้วก็1เดือนก็บวกไป 6% และ1อาทิตย์ก็บวกไป 5% นั่นก็หมายความว่าแน่นอนว่าจะต้องมีการทำกำไรได้อย่างสวยงามนะครับในบริษัทเพราะฉะนั้นราคาก็น่าจะบวกขึ้นไปนะครับโดยที่นี้ตลาดเปิดแล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะทำขึ้นไปแต่ประเด็นคือเขาเปิดมาแล้วเขาติดลบไป 0.20 นะครับก็คือลบลงความเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นการย่อตัวนะครับทำกำไรการขายทำกำไรก่อนที่จะ ดูเบสิกพื้นฐานของตัวหุ้นแล้วก็กำไรต่อไปหมายความว่ามีราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลังจากที่เขาทำ sideway ขึ้นไปนะครับแล้วก็มาเปิด new high พอ new high เสร็จก็แน่นอนว่าต้องมีการ sideway ไปด้านข้างนะครับก่อนที่จะทำอย่างหนึ่งอย่างใดกราฟที่ผ่านมานะครับนี้ก็จะน่าจะเป็นการนับใหม่นะครับว่าลักษณะการจบรอบนะครับแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับก็เป็น 2 3 เป็น 4 แล้วก็ขึ้นไปตัวที่5นะครับน่าจะสุดนะครับตัวที่5ถ้าสุดก็คือเป็นการจบรอบนะครับก็จะมีราคาก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับเราก็นับจุดนี้นะครับ1นะครับอันนี้ก็เป็น 2 3 4 1 1ตรงนี้นะครับ2ตรงนี้3ตรงนี้4ตรงนี้แล้ว5ตรงนี้นะครับประมาณนี้ตามลักษณะของการนับกราฟนะครับก็คือ1ต้องเหนือกว่า2 2 2ต้องต่ำกว่า3 3ต้องเหนือ4นะครับแล้ว5เป็นตัวพุ่งขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเขายังมีเหนือเส้น2รายวันและมีพาราโบลิกรองรับนะครับก็ยังมีโอกาสที่จะให้เล่นระยะสั้นได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจใน ILM นะครับก็ยังคงทำกำไรได้นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของท่านที่ทำกำไรระยะกลางก็คงจะต้องมีการคัดล็อตนะครับตั้งแต่ที่เขาย่อตัวลงไปนะครับก็มีการตัดกำไรนะครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็ต้องมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 16-17 บาทนะครับก่อนที่เขาจะขึ้นไปที่ประมาณ 18-19 บาทนะครับก็มีการคัดลอตกันคัดกำไรกันออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของนักลงทุนนะครับตัวถัดมาครับ TKS นะครับ TKS ก็จะเห็นว่าโอ้โหอันนี้ยังคงทำนิวไฮต่อนะครับราคาก็ยังพยุงตัวอยู่ที่เดิมที่ปิดไปเมื่อวานนะครับแต่ถ้าเราดูจากข่าวครับเราต้องไปดูที่ข่าวก่อนนะครับว่ามีแนวโน้มอย่างไรนะครับมีราคาเป้าหมายหลิบและซื้อราคาเป้าหมายก็อยู่ที่ราคาปัจจุบันนะครับมีแนวโน้มเติบโตแข็งแกร่งครับไตรมาส 3 บุ๊กรายได้นะครับโอเคเป็นแนวโน้มทำกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูที่ไฮไลท์นะครับก็จะเห็นว่า3เดือนก็บวกไป 25.71% นะครับราคาเพิ่มขึ้นนะครับส่วน1อาทิตย์1เดือนนะ1เดือนก็บวกไป16นะครับส่วน1อาทิตย์ก็บวกไป 18.20 นะครับก็ถือว่าทำแนวโน้มขึ้นได้ดีนะครับลักษณะธุรกิจก็เป็นการเป็นแบบพิมพ์นะครับแบบพิมพ์ดีอย่างดีนะครับก็น่าจะทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ TKS นะครับแล้วก็ไปดูที่ตอนนี้ยังไม่เป็นที่ทราบของตลาดดีนะครับว่าตัว TKS นี้จะต้องมีกำไรต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ข่าวยังไม่มายังไม่ปรากฏตัวเท่าไหร่นะราคาของการซื้อนะครับ volume ของการซื้อก็ยังบางเบาและตอนนี้ก็เป็นเพิ่งเปิดนะครับเป็น4โมงเช้านะครับราคาก็มี volume เล็กน้อยนะครับแล้วก็มี bid offer นั่นก็บางเบานะครับหลัก 300,000 200,000 นี่ก็ถือว่าบางเบามากนะครับถ้าดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าก็จะมีแนวต้านไว้ที่ 13.30 นะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับโดยที่ราคาตั้งกันไว้ที่ 13.50 นะครับนี้ก็ราคาก็จะลบลงมานะครับตามแนวโน้มของการตั้ง bid กับ offer ก็คือส่วนไหนเบาบางก็จะไปทางส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็จะบางเบามาทางฝั่ง offer ฝั่ง bid นะครับฝั่ง bid อยู่ที่บางเบาประมาณ 28,000 อยู่ที่ 13 นะครับก่อนที่จะดีดตัวสวิงขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ 13.40 นะครับแล้วก็ buy volume กับ sell volume ก็จะค่อยปรับตัวหนาแน่นขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าเช้านี้นะครับปริมาณความต้องการของตลาดนะครับดูที่ sector ของ media นะครับอยู่ที่ 67.4334 นะครับซึ่งถือว่ามีความต้องการเยอะอยู่นะครับแล้วก็เช่นเดียวกับในตลาด market นะครับก็อยู่ที่ 64.84% นะครับวันนี้ก็เซ็ตก็เปิดบวกขึ้นไป 3.25 นะครับฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับจะเห็นว่าเป็นมีความต้องการของนักทุนชาวต่างประเทศนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการเข้ามานะครับแล้วก็นักทุนชาวไทยก็เข้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดูที่ RSI นั้นก็อยู่เหนือนะครับอยู่เหนือ 40 เยอะนะครับก็อยู่ที่ 70 ถือว่าสูงทีเดียวนะครับแล้วก็มี MACD ก็สูงเช่นเดียวกันอยู่เหนือเส้นสัญญาณเยอะนะครับแล้วก็ดูโดยภาพโดยรวมก็มีเลยเส้น2และวันมีพาราโบลิกรองรับนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำ new high ก่อนที่ย่อตัวลงไปนะครับประเด็นก็คือว่า วันนี้ตลาดเซ็ตสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าจะต้องมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปอีกนะครับตอนนี้ก็เป็นการย่อตัวลงมานะครับก็ขายทำกำไรไปนี่เราก็ดูกันนะครับเอาข้าวประมาณนี้นะครับ เราดูตัวที่ อยู่โซนสูงมาแล้วนะครับเราก็มาดูตัวโซนล่างนะครับตัวอื่นก็ท่านก็ อย่าหาว่าเราเอามาบอกแล้วจะไม่เห็นเข้าไปวิเคราะห์วิจัยอะไรพวกนี้ก็คือว่าท่านลองเอาไปทำดูเองได้นะครับเราก็ ตัดสินใจโดยตัวท่านเองนะครับจากแนวโน้มที่ Scan ออกมาได้นี่ตัวนี้เราก็จะไปดูตัวที่ต่ำที่สุดของที่เรา Scan ออกมาได้ก็จะเป็นตัว KOOL นะครับก็เป็น KOOL นะครับดูแนวโน้มนะครับก็มีการเพิ่มทุนนะครับจะ1กันยายนที่ผ่านมานะครับดูข่าวที่ผ่านมาทำไมราคาถึงร่วงลงไปขนาดนั้นนะครับก็ดู ลักษณะการทำงานมีการ report ต่างๆนะครับมีการแจ้งการคำนวณถัวเฉลี่ยน้ำหนักย้อนหลังนะครับก็ยังคงเป็นแนวโน้มปกตินะครับวิเคราะห์ฝ่ายการจัดการไตรมาส 2 ดูที่ F45 นะครับว่าลักษณะการทำงานของ KOOL เป็นยังไงนะครับแน่นอนครับถ้าเราเห็นราคาเราก็มาดูที่การปฏิบัติงานก็จะเห็นว่าแน่นอนว่ามีการลดลงไปตามราคาที่ได้มานะครับเขาก็บอกว่ากำไร 2 ไตรมาสนั้นน้อยกว่าเดิมนะครับโดยที่ปี 63 ในที่ 33,000 ปี 64 อยู่ที่ 7,000 นะครับ 7,000 กับ 33,000 กับไตรมาสที่ 2 ไตรมาส 2 ไตรมาสแรกนะครับก็เป็นไตรมาสที่ 1 ก็คืออยู่ที่ 63 อยู่ที่ 45,000 นะครับแล้วก็ปี 64 อยู่ที่ 1,900 นะครับก็ถือว่าลดน้อยลงไปเยอะสำหรับการดำเนินงานของตัว KOOL นะครับเราก็ต้องไปดูที่ไฮไลท์นะครับว่าประเด็นก็คือราคานั้นกลับกันกับการทำกำไรนะครับโดยที่ 3 เดือนนั้นบวกไป 24% นะครับเท่ากับ 1 เดือนหรือ 24 เช่นกันนะครับส่วนอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เพิ่งลดลงไป 9.35 ก็ยังแต่ก็ยังคงเป็นสีเขียวเป็นบวกอยู่นะครับนั้นราคาก็ลงขึ้นลงไปเล็กน้อยนะครับก็จะเห็นว่าเขา ราคาก็ขึ้นไปทำ new high นะครับก็ new ขึ้นไปทำจอ new high แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับลักษณะของกราฟก็จะเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหนึ่งสาเหตุที่หุ้นขึ้นเพราะมีนักทุนชาวต่างประเทศเข้านะครับผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ NNV ก็เป็น VDR นะครับทำให้ เห็นว่าราคานั้นพุ่งขึ้นไปนะครับเกิดเป็นกรอบพุ่งขึ้นไปนะครับแต่ก็ยังไม่ได้เป็น new high มากมายในระยะเวลาปีหนึ่งที่ผ่านมาว่ามี new high มากกว่านั้นนะครับแน่นอนว่าดูจาก indicator ทุกตัวก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับฉะนั้นราคาก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นตาม indicator นะครับแม้ว่ารายได้นั้นจะกลับกันนะครับรายได้ต่ำกว่าเยอะนะครับเป็นที่ยอมรับได้ว่าสถานการณ์โควิดของเขานั้นเขาก็ยอมรับได้เลยทำให้ราคานั้นผกผันนะครับจากราคาของการทำกำไรเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าราคาก็ต้องสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว KOOL นะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันหลายตัวเหลือเกินนะครับว่าสำหรับท่านที่สนใจในตัวอื่นก็ค่อยๆไปพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นแนวโน้มอย่างนั้นไหมต้องมี RSI เท่าไหร่นะครับมี MACD ตรงไหนมี ADX อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ราคามีพาราโบลิกรองรับหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่จะดูหุ้นว่าเป็นหุ้นยังคงจะเป็นขาขึ้นนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ